สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนายจาตุรนต์ฉายแสงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แสดงความเห็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไปเยอะแล้วเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมเคยเห็นอย่างไรก็ยังเห็นอย่างนั้นครับ สัปดาห์2สัปดาห์มานี้มาเจอเรื่องชวนปวดหัวคือเรื่องข่าวปลอมติดกันทั้งมีคนทำคลิปใช้เสียงคนอื่นมาปลอมเป็นเสียงผมโจมตีพรรคการเมืองและนักการเมืองเสียหายเผยแพร่ไปกว้างขวาง ผมก็ชี้แจงแก้ไขไม่หวาดไหวแต่ก็ยังพยายามอยู่ แล้วก็มีการปล่อยข่าวแบบดิบๆทื่อๆว่าผมกับสส24 คนกำลังจะย้ายไปซบพรรคการเมืองอื่นใครสนใจการเมืองอยู่บ้างก็ต้องรู้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแต่ก็กลับเป็นข่าวอึกทึกครึกโครม ครั้นผมจะชี้แจงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็รู้สึกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องจะต้องไปชี้แจงทำไม แต่เมื่อยังมีการเสนอข่าวกันว่อนไปหมดก็ขอชี้แจงสั้นๆครับว่าเรื่องสสเพื่อไทยจะย้ายพรรคนั้นไม่มีมูลเลยแม้แต่น้อย คุณหมอชลน่านโทรมาคุยเรื่องนี้ก็เข้าใจดีส่วนพี่อ้วนตอนให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ดูจะเครียดหน่อยอาจเพราะเหนื่อยมากที่ต้องทำงานใหญ่ผมก็เลยอยากจะให้กำลังใจพี่อ้วนว่าพูดถูกแล้วที่ผมสนับสนุนแนวทางที่กำลังเดินอยู่โดยเฉพาะการขอให้ก้าวไกลโหวตสนับสนุนแคนดิเดตเพื่อไทยจะขอเติมอีกนิดหน่อยก็คือที่คุยกันผมพูดไว้ด้วยนะครับว่างานนี้ไม่ต้องไปถึงพรรคสองลุงเพราะจะทำให้เสียหายมากซึ่งทีมเจรจาก็ดูจะเข้าใจอยู่ เจอข่าวปลอมบ่อยๆช่วงนี้ผมก็เลยพูดจาอะไรด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษการให้สัมภาษณ์ก็ของดไว้ก่อนชั่วคราวครับ ข้อความดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นแค่รวมกับหนูก็เสียหายหมดแล้วครับสำหรับผมตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนมาถึงพรรคที่เกิดจากพรรคไทยรักไทยผมก็กาให้หมดทุกครั้งที่เลือกตั้งมาครั้งนี้บอกตรงให้ก้าวไกลไป1ใบเพราะแกนนำเพื่อไทยหาเสียงมีท่าทีร่วมกับลุงป้อมถ้าเป็นแบบนี้ครั้งหน้าคงบายนะครับ คุณพี่ก็เป็นคนที่ทำตัวให้คนเขาเชื่อถือและยืนหลักการที่สุดในพรรคไม่แปลกใจที่เขาจะเอาคุณพี่คัดออกมาจากน้ำขุ่นที่กำลังจะเสียก็ได้แต่หลงดีใจกับข่าวลือ เห็นด้วยครับไม่น่าเป็นข่าวคนแบบเดียวกันต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะให้ย้ายไปไหนได้ควรพูดอย่างทำอย่างรวมกันอยู่ตรงนี้แหละครับดีแล้ว หลงดีใจกับข่าวลือชื่นชมมานานความจริงคือเปลี่ยนอุดมการณ์ไปให้ความร่วมมือกับพวกอำนาจนิยมแล้วหรือเนื้อแท้แล้วคืออุดมการณ์ไม่มีอะไร แต่ก็ได้แค่เป็นรัฐบาลพอเพิ่งเข้าใจวันนี้เองขอบคุณที่แสดงออกมา คุณจาตุรนต์ไม่ใช่คนโง่เขารู้ว่าถ้าเขากลับมาพรรคเพื่อไทยเขาย่อมรู้ว่าเขาจะรับสภาพการบริหารจัดการแบบนี้เขาย่อมรู้อยู่แล้วในอำนาจและบารมีคุณทักษิณมีผลต่อนโยบาย ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรลมๆแล้งๆอยู่กับความเป็นจริงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยึดมั่นอุดมการณ์เข้าไว้จดจำคนที่เขาต้องเอาชีวิตมาทิ้งบนถนนที่เขาศรัทธาประชาธิปไตยและคุณทักษิณเข้าไว้เพื่ออนาคตใหม่ก้าวให้ไกลและเราจะไปถึง สรุปสุดท้ายคือรับได้ไม่ว่าพรรคจะดำเนินนโยบายแบบไหนก็พร้อมจะเข้าใจและสนับสนุนไปตลอดแค่นี้ใช่ไหมเนื้อหาที่ต้องการสื่อสารสำหรับท่าทีที่ผ่านมาคือเทคนิคเฉพาะทางของคนเพื่อไทยเข้าใจตรงกันแล้วจบ ก่อนหน้านี้จากกรณีที่มีข่าวว่าสสบัญชีรายชื่อและแกนนำพรรคเพื่อไทยนายจาตุรนต์ฉายแสงจะลาออกจากพรรคเพื่อไทยพร้อมกับสสของพรรคเพื่อไทยอีก24คน เพื่อไปร่วมงานกับพรรคก้าวไกลนั้น นายจาตุรนต์ได้ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวเท็จและไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นอกจากนี้นายจาตุรนต์ยังโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ระบุว่าหลายปีก่อนมีนักการเมืองคนหนึ่งเดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่ได้กลับเมืองไทยพร้อมคณะ เขาก็ลือกันว่านักการเมืองคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว แกกลับมาก็รีบไปใต้ถุนสภาแถลงข่าวว่าผมยังไม่ตายครับความจริงแค่ทักทายผู้สื่อข่าวก็พอแล้ว ผมไม่น่าจะต้องทำแบบเดียวกันในเรื่องที่มีการเต้าข่าวกันอยู่มั้ง ใครสงสัยก็ไปหารัฐธรรมนูญมาอ่านเอาสสย้ายพรรคได้ที่ไหน สำหรับรัฐธรรมนูญปี 2560 ระบุว่ากรณีสสย้ายพรรคเองจะต้องสิ้นสภาพสสโดยทันทีและต้องให้พรรคมีมติขับออกเท่านั้นจึงจะสามารถย้ายไปอีกพรรคการเมืองได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 ทั้งนี้นายจาตุรนต์เคยออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะช่วงการหารือกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติระบุว่าไม่มีความจำเป็นและไม่เห็นประโยชน์และมีกระแสข่าวต่อเนื่องว่านายจตุรนต์อาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคภูมิใจไทย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ